สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะ ได้ยินว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะ เราก็เลยออกมาเก็บเห็ดก่อนที่ฝนจะตกนั่นเองค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้เห็ดไหมวันนี้ ตามมาเลยค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะ ดอกแรกของวันนี้ นี่ไง ยืนแถวกันเป็นระเบียบเชียว อึ๊บส์ นี่ไง ได้แล้ว อีกดอกนึงนะคะ นี่ เห็นไหม ขายาวเชียวค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ไง ท่าทางเหมือนจะแก่แล้วเลย แต่ขาใหญ่อย่าบอกใครเชียว แบบนี้เราไม่เอานะคะ ต่อไปค่ะ นี่ไง ดอกตูมกำลังสวย มีตัวทากติดที่ขาเห็ดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปนางมาแอบอยู่ใต้กิ่งไม้นี่เอง โอ้โห ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าแก่เกินจะแกงแล้ว เราคงไม่เอาอะค่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม มีคนมาเก็บเห็ดก่อนเราอะ เรามาทีหลังเขา เขาคงเก็บไปหมดแล้วแหละ มาดูกันว่าเราจะได้ไหม อุ๊ย แต่เราก็เจอนะ นั่นไง ดอกหนึ่ง แน่นมากค่ะ อึ๊บส์ นี่ไง โอ้โห อวบมากค่ะ ไปต่อค่ะ เจออีกแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ดอกตะมุตะมิ แบบนี้กินอร่อยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ไง มาหลบอยู่ใต้กิ่งไม้อีกแล้ว เราจะเอามันออกมานะคะ อึ๊บส์ นี่ โอ้โห อวบๆค่ะ ขาวอวบน่ารับประทาน ต่อไปค่ะ อือหือ ดอกนี้ขาใหญ่จริงๆ ถ้าเป็นคนเนี่ย คงจะเป็นนักเลงน่าดูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สองดอกเรียงรายอยู่ตรงนี้นี่เอง ดอกนี้นะคะ โอ้โห ขาวอวบจริงๆค่ะ ลองดูดอกเล็กนะคะ นี่ อือหือ น่ารับประทานมากค่ะ ลองเวียนไปทางขวาดูนะคะ นี่ไงดอกหนึ่ง นี่กำลังพอดี แบบนี้กินอร่อย กรุบกรอบดีนะคะ นี่ โอ้โห ขาวอวบ อีกดอกหนึ่งนะคะ ดอกนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ นางสวยเลิศเชิดหยิ่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย นู่นไง มองเห็นมาแต่ไกลนะคะ เราก็จะเดินตรงไป ตรงไป ตรงไปนะคะ นี่ไง โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนี้นี่เอง อือหือ ขาวอวบค่ะ เวียนมาทางซ้ายอีกรอบนะคะ นี่ไง เจอแล้ว อุ้ยมันแน่นมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม เน้นๆค่ะ ดอกนี้น่าจะเน่าแล้วนะคะ ไม่เอาค่ะ นี่ไงอีกดอกหนึ่งนะคะ หญ้าสีสวยนะคะ สีขาวนั่นนะคะ ดอกนี้มันแก่เกินเยียวยาแล้วค่ะ วนมาทางขวาอีกรอบนะคะ นี่ไงเจอดอกขนาดนี้ พอดีเลย ทุกคนเห็นไหมคะ นั่นเขาเรียกว่าคาวเบอรี่นะคะ ที่คนไทยมาเก็บผลไม้เขาก็มาเก็บกันแบบนี้แหละค่ะ มันมีลูกดำลูกแดงนะคะ อันนี้เขาเรียกเห็ดผึ้งหมวกส้มขาลายนะคะ แวะมาตรงนี้นะคะ นี่ไง เราจะเจอแบบเห็ดที่กำลังขึ้นนะคะ แบบนี้จะรับประทานอร่อยมากค่ะ กรุบกรอบกรุบกรอบ เรามาแย่งหนอนกินกันนะคะ สังเกตนะคะ ตรงหัวจะมีรอยหนอนกินไปแล้วนะคะ นี่ไง นี่ อือหือ อุ้ย หักซะงั้นนะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ นี่ไงดอกนี้กำลังสวยเลย นี่ไง มีตัวทากด้วยอะเห็นไหมคะ นี่ไงอีกดอกหนึ่งนี่ อาบอยู่ใต้พงหญ้า นี่ไง อือหือ ต่อไปค่ะ สองดอกอยู่เรียงราย นี่ไง อีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้โห ขายาวมากค่ะ เป็นน้องพี่ที่รักเลยนะคะเนี่ย เอาเป็นไงล่ะ มาจ๊ะเอ๋อีกดอกหนึ่งนะคะ หนูน้อย ไปกับพี่บอ ไปค่ะไปค่ะ มาแล้วเจออีกแล้วนี่ไง โอ้โห ขาใหญ่มาก มองไปทางโน้นก็เจออีกนะคะ นั่นไง อือหือ ขาใหญ่นะคะเนี่ย ไปต่อกันเลยค่ะ เจออีกดอกหนึ่งนะคะ อันนี้สีแดงสดเลยนะคะ ตรงหมวกมันนะคะ ก็มีให้เก็บเรื่อยๆนะคะ เห็ด ยิ่งเก็บก็ยิ่งออกนะคะ ดอกนี้แก่แล้วนะคะ น่าจะเกินเยียวยาแล้วอะค่ะ เราไม่เอานะคะ ดอกนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ขาดดังปึ๊ดเลย เน่าแล้วล่ะค่ะ เวียนมาทางซ้ายมาเจอสามเกลอนะคะ ขานางยาวจริงๆค่ะ ดอกสอง ดอกที่สาม นี่ไง แก่เกินแล้วล่ะค่ะ นู่นไงอีกสองดอกอยู่ทางโน้น อึ๊บ นี่ไง ดอกนี้ก็แก่เหมือนกันนะคะ เราไม่เอานะคะ เราแค่ดูเฉยๆค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ นี่ไง เจอดอกหนึ่ง นี่ไง ขนาดนี้กำลังใช้ได้นะคะ ต่อไปเราก็มาตัดขาเห็ดกันนะคะ นี่ เราจะตัดที่นี่ไปเลยนะคะ จะได้ไม่ไปรกที่บ้านเราอะค่ะ นี่ เป็นไงล่ะ โอเคเปล่า เราคิดว่าเห็ดเราคงจะพอแล้วแหละ แต่เราเดินมาเจอตรงนี้นะคะ เห็ดเยอะมากค่ะ กินไม่ได้นะคะทุกคน เราควรจะกินแต่เห็ดที่เรารู้จักเท่านั้นนะคะ ก่อนจะกลับบ้านเราแวะชมวิวซะหน่อยละกัน อากาศดีจริงๆเลยนะคะวันนี้ ฝนยังไม่ตกเลยค่ะ น่าจะตกดึกๆโน่นละค่ะ